มองบนท้องฟ้าคลื่นน้ำทะเล อันกว้างใหญ่ ล่องเรือหลวงสุโขทัยเหล่านาวิกโยธิน ดูแลน่านน้ำใต้ท้องทะเล บนพื้นดิน แม้ชีวิตสิ้นจนชีพมาลายไปกับสายน้ำ เขาทำเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชน เพื่อพ้องไทยทุกคนอยู่สุขสบาย เพราะคือหน้าที่ชายชาติทหารลูกผู้ชาย ขอไว้ลายเกิดมาเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน พวกเราจึงขอ สดุดีทหารกล้า ที่คุ้มรักษา คุ้มเยา ของไทย สุดดินแดนน่านน้ำแหลมทองของอ่าวไทย ให้จดจำไว้ขอสดุดีทหารกล้า ชาดาดา ดาดา ชาดาดา ดาดาดา ดาดาดา ชูดู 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 ชูดู
รู้สึกเสียใจ ในการสูญเสีย ของกำลังพล ในส่วนนี้นะครับ แล้วผมก็ได้ ขอโทษทางญาติของกำลังพลว่ากองทัพเรือ เราไม่สามารถที่จะ ช่วยชีวิตเขาได้นะครับแม้ว่าจะใช้ สรรพกำลังอย่างสุดความสามารถการที่จะตามหา แล้วก็ช่วยเหลือเขานะครับ ซึ่งกองทัพเรือก็ยังไม่ละความพยายามในการที่จะ ค้นหาแล้วก็ ยังหวังว่า หากมีผู้รอดชีวิตอยู่ เราก็จะพยายามค้นหาต่อนะครับขอยืนยันว่ากองทัพเรือ ยังให้การดูแล กำลังพล แล้วก็ดูแลครอบครัว ทั้งในส่วนที่ ช่วยเหลือมาแล้ว เจ็บป่วยและส่วนที่ เสียชีวิตเราก็จะดูแลตามสิทธิอย่างเต็มที่นะครับยืนยันว่ากองทัพเรือดูแลอย่างเต็มที่ครับ